สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ นกจะมาสอนถักหมวกลายง่ายๆ มือใหม่หัดถักก็สามารถถักตามกันได้นะคะ อันนี้เรียกว่าลายลวดหนามนะคะ จริงๆนกเคยทำคลิปวิดีโอสอนไว้ก่อนหน้านี้จะเป็นของเด็กนะคะ ก็ยังมีแฟนคลับขอกันเข้ามาอยากให้ทำแบบผู้ใหญ่บางที มือใหม่ก็ไม่สามารถที่จะลดจะเพิ่มได้นะคะ วันนี้เลยจัดไปตามที่ขอสำหรับหมวกใบนี้นกใช้ไหมคอตตอนเกาหลีแปดพายในการถักนะคะหลังจากที่เพื่อนๆได้ดูคลิปนี้แล้วช่วยกดแชร์แบ่งปันความรู้นี้ให้กับเพื่อนๆคนอื่นๆได้ดูด้วยนะคะ และถ้าหากเพื่อนๆอยากจะสนับสนุนอุดหนุนสินค้ากับทางร้าน นกมีมาจัดโปรโมชั่นในไลฟ์สดทุกๆวันอังคารเวลา สิบโมง ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเราไปเริ่มถักกันเลยนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็มีไหมคอตตอนเกาหลีแปดพายนะคะ นกใช้สีละหนึ่งม้วน ชุดอุปกรณ์ทำปอมปอม โครเชต์ที่ใช้สองหัวนกใช้ เจ็ดทับศูนย์ ในการถักถ้าเพื่อนๆมีหัวเดียวก็สามารถใช้ได้ตั้งแต่ สี่จุดห้า มิลหรือว่า ห้า มิลได้นะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มถักนะคะ อันนี้จะเป็นชิ้นงานที่นกถักเป็นตัวอย่างนะคะ รอบหัวก็ประมาณ ยี่สิบ นิ้วนะคะ ก็ไซส์ปกตินะคะ หัวปกติจนถึงหัวใหญ่ๆก็สามารถใส่ได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบที่นกใช้สีพื้นแล้วก็สีไหมสีเหลือบสีสลับนะคะ ก็ออกมาสวยงามเช่นเดียวกัน อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ สีพื้นกับสีสลับก็จะออกมาแบบนี้นะคะ อันนี้ก็สีพื้นกับสีพื้นแล้วแต่เพื่อนๆชอบว่าชอบแนวไหนนะคะ ขั้นตอนในการถักนะคะ เราจะเริ่มถักโซ่นกใช้สีกรมท่าเป็นสีหลัก ถักโซ่ไปทั้งหมดเจ็ดโซ่ ถักโซ่ขึ้นสอง นับเป็นหลักแรกเว้นไว้หนึ่งหลัก แล้วถักลงตรงหลักถัดไปนะคะ หลักที่หกแล้วพร้อมกับถักเก็บปลายไหมไปด้วย มันจะมีอยู่ทั้งหมดเจ็ดหลักรวมกับโซ่ขึ้น แถวต่อไปถักโซ่ขึ้นสองแล้วพลิกกลับ เราจะถักริ้วหลักนะคะ โดยเกี่ยวเอาเส้นด้านหลังเพียงเส้นเดียว เราจะถักพลิกกลับไปมาให้ได้ตามขนาดของรอบหัวเรานะคะ ถักเป็นแบบนี้แล้วก็ลองเอามาวัดกับรอบหัวเราว่าเราต้องการไซส์ไหนนะคะ ของนกถักอยู่ทั้งหมด สี่สิบสอง แถว จากนั้นเราจะมาถักเลื่อนห่วงให้ชิ้นงานมันติดกัน ห่วงอยู่ด้านหลังนะคะ เกี่ยวห่วงลอดออกมา ล็อกหนึ่งครั้ง จากนั้นถักเลื่อนห่วง ด้านนี้มันจะมีเส้นเดียวด้านหลังนะคะ ให้เราถัก เกี่ยวเอาเส้นเดียวแบบนี้นะคะ จากนั้นพลิกกลับ แล้วก็ ถักโซ่หนึ่ง ในแถวแนวตั้งแบบนี้นะคะ เราจะถักไปสองหลัก ให้เราถัก นับหลักไปในหนึ่งช่วงลายเวลาเราขึ้น ลายหมวกนะคะ ตรงนี้เราจะใช้อยู่ทั้งหมดเจ็ดหลัก นับไปแบบนี้หนึ่งแบบนี้นะคะ อันนี้หนึ่ง หนึ่งช่วงลายที่แถวแนวตั้งแบบนี้นะคะ ตรงนี้อีก สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นับที นับไปทีละเจ็ด ทีละเจ็ดนะคะ เวลาเราขึ้นลายมันก็จะได้ตรงจนครบรอบ ถ้ามันขาดไปหลักหนึ่งเราก็แอบเพิ่มนะคะ แต่ถ้ามันเกินมาหลักหนึ่งเราก็แอบลด พอเราถักมาจนครบรอบนะคะ ถักเลื่อนห่วงจบแถว ปิดแถวนะคะ จากนั้นเราก็จะถักสลับสี นกใช้เป็นสีครีม เกี่ยวขึ้นมาแล้วก็เอาปลายไหมมัดกันสักหนึ่งรอบนะคะ ทิ้งสีกรมท่าไว้ตรงจุดเริ่มต้น เราจะถักเฉพาะสีครีมไป ดึงดึงให้แน่นๆนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ถักโซ่สาม นับเป็นหลักแรก จากนั้นถักพอหนึ่งคอไปสองหลักรวมกับโซ่ขึ้นเป็นสาม ถักโซ่หนึ่ง เว้นไว้หนึ่งหลัก ถักพอหนึ่งคอไปสามหลัก โซ่หนึ่งเว้นหนึ่ง ถักในรูปแบบเดียวกันจนครบรอบ พอเราถักมาจนครบรอบตรงนี้ก็จะเว้นหนึ่งหลักถักโซ่หนึ่งแล้วเราก็จะถักเลื่อนห่วงตรงโซ่ที่สาม หนึ่ง สอง สาม เวลาเราถักเลื่อนห่วงให้เราดึงสีน้ำเงินขึ้นมาด้วยนะคะแบบนี้นะคะ แต่สีน้ำเงินก็ยังวางไว้ตรงจุดเริ่มเริ่มต้นเหมือนเดิมจากนั้นถักในรูปแบบเดียวกันอีกหนึ่งแถว โซ่หนึ่งนะคะแล้วก็เว้นตรงนี้แล้วก็ตำแหน่งของหลักจะอยู่ในตำแหน่งเดียวกันเลยนะคะตรงกันกับแถวที่หนึ่ง พอเราถักมาจนครบรอบถักเลื่อนห่วงจบแถวตรงโซ่ที่สามเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นขึ้นแถวที่สามเกี่ยวสีกรมท่าขึ้นมาดึงสีครีมให้แน่นๆนะคะ ถักโซ่สี่ จริงๆมันมีโซ่ถักแค่โซ่สามนะคะแต่มันมีโซ่ขั้นระหว่างกลางในแถวที่สามนะคะ ตรงนี้นะคะ เราจะเอาไว้เป็นโซ่ตรงนี้จริงๆสามแล้วก็บวกมาตรงนี้อีกหนึ่งมันก็จะเป็น สี่จากนั้นถักพอหนึ่งคอ หลักที่หนึ่งนะคะแล้วหลักที่สองเราจะถักยาวหน่อยเลื่อนลงมาด้านล่าง มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ จะยาวหน่อย หลักที่สาม ถักโซ่หนึ่ง แล้วก็พอหนึ่งคอสามหลักนะคะหลักตรงกลางก็จะถักให้ยาว ถักในรูปแบบเดียวกันจนครบรอบ พอเราถักมาจนครบรอบเราเราจะมาถักเลื่อนห่วงตรงโซ่ที่สามนะคะหนึ่ง สอง สามตอนเริ่มต้นเราถักสี่มันจะบวกตรงด้านข้าง มันก็จะได้หลักแบบนี้นะคะ อันนี้เรานำไปก่อนเป็นโซ่สาม ต่อไป ถักโซ่ สี่เหมือนกัน เราจะถักสีละสองแถวนะคะ ในแถวที่หนึ่งตั้งแต่แถวที่สามไปแถวที่หนึ่งของของสีใหม่นะคะ เราก็จะถักแบบนี้ แล้วก็แถวที่สองก็จะถักเหมือนแบบนี้เลยนะคะ จะถักเหมือนแถวที่หนึ่งแต่เราจะไม่ถักหลักยาว พอเราถักมาจนครบรอบ อันนี้จะถักพอหนึ่งคอสองหลักแล้วมาถักเลื่อนห่วงตรงโซ่ที่สาม หนึ่ง สอง สาม ถักจบแถว จากนั้นให้เราเกี่ยวสีครีมขึ้นมา เราจะถักสีละสองแถว เวลาเราจบนะคะ ให้ดึงสี กรมท่ารัดสีครีมให้แน่นๆ จากนั้น แถวที่ห้าเราก็จะถักเหมือนกับแถวที่หนึ่งนะคะ มันจะมีถักโซ่เวลาเราขึ้นต้นโซ่สามอยู่สองแถว โซ่สี่อยู่สองแถวสลับกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหลักที่หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะคะ ถักโซ่หนึ่ง พอหนึ่งคอสามหลัก โดยหลักตรงกลางเราจะดึงหลักเลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ เราก็ถักในรูปแบบเดียวกันจนครบรอบ เวลามาจดจนครบรอบนะคะ มันจะมาจบตรงนี้ แล้วก็เว้นหนึ่งหลักถักโซ่หนึ่งถักเลื่อนห่วงตรงโซ่ที่สามนะคะ แล้วก็แถวที่หกมันก็จะถักเหมือนกับแถวที่สอง จากนั้นเพื่อนๆก็ถักสลับสีกันขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ สีละสามแถวนับแบบนี้นะคะ สีครีมสามแล้วก็สีกรมท่าสาม พอเราถักสลับกันนะคะ สาม สีละสามแถวนะคะ ครีมหนึ่ง แถวที่หนึ่งจะเป็นแบบนี้ แถวที่สองที่สาม อันนี้ก็จะถักเหมือนกันนะคะ จากนั้น สุดท้ายเราจะถักปิดจอมหมวก ตรงนี้คือจุดเริ่มต้นที่นกทำเครื่องหมายไว้นะคะ สำหรับสีครีมสุดท้ายให้เราตัดแล้วก็เอาปลายไหมมัดกันสักสองรอบ แล้วเราจะถัก X แบบนี้นะคะ ถัก X ตรงระหว่างโซ่หนึ่งตรงนี้ เมื่อกี้เราถักด้านหน้านะคะ อันนี้เราก็จะทิ่มหัวเข็มลงด้าน ทะลุออกมาด้านนอก ถัก X เหมือนกัน อันนี้เกี่ยวด้านหลัง อันนี้ทิ่มลงแบบนี้นะคะ สลับกัน พอมาถึงจุดเริ่มต้น รูมันก็จะเหลือประมาณนี้นะคะ ให้เราถัก X บนทุกหลักจนครบรอบ อันนี้จะเป็นแถวที่สอง ต่อไปตั้งแต่แถวที่สาม เราจะถัก เอ หนึ่ง เอ็กซ์ หนึ่ง สลับกันจนครบรอบ A คือรวบถักรวบสองหลัก X คือในหนึ่งหลักถักหนึ่งครั้ง สลับกันวนเป็นก้นหอยไปเรื่อยๆจนจอมหมวกปิดนะคะ พอเราถักจนจอมหมวกมันใกล้จะปิดให้เราถักเลื่อนห่วงแบบนี้นะคะ ให้ตรงกลางมันปิด จากนั้นก็ ตัดไหมได้เลยนะคะ สำหรับหมวกก็เสร็จนะคะ จากนั้นเราจะทำลูกปอมปอมมาติดกับจอมหมวกนะคะ ลูกปอมปอมจะมีสี่ไซส์สี่ขนาด มันจะมีเล็กสุดแล้วก็ลองอันที่สองนะคะ นกใช้อันที่สาม วิธีทำปอมปอมนกเคยทำคลิปวิดีโอสอนไว้ก่อนหน้านี้เพื่อนๆลองย้อนไปดูนะคะ ก็จะทำออกมาในรูปแบบนี้ใครชอบสีไหนก็สามารถทำได้แล้วก็หรือว่าจะสลับนะคะสำหรับลูกนี้วิธีพันอันนี้นกขออธิบายนะคะ ถ้าอยากได้แบบตามแบบที่นก ทำก็ เราจับแบบนี้ แล้วก็พันสีครีมก่อน พันให้เต็ม แล้วก็ตรงนี้ด้วย จากนั้นก็เอาสีกรมท่ามาพันตรงกลาง นะคะ ทั้งสองข้าง แล้วเวลาเรา ตัดแล้วนะคะ ตัดออกมาแล้วมันก็จะเป็นเส้นแบบนี้นะคะ มันก็จะเป็นเส้นไหมกลมๆแบบนี้ นกก็จะใช้หวีที่เราใช้หวีผมปัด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 แบบนี้ มันก็จะได้ออกมาแบบ ฟูๆแบบนี้นะคะ เหมือนขนหมีนะคะ หลังจากที่เรา ทำรูปปอมๆเสร็จแล้วเราก็เอามามัดติดกับจอมหมวก หลังจากที่เราติดลูกปอมๆเสร็จก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เพื่อนๆก็จะมีหมวกถักลายง่ายๆสวยๆไว้ใส่กัน ยังไงเพื่อนๆลองถักกันดูนะคะ หลังจากที่เพื่อนๆได้ดูคลิปนี้แล้วช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดดูคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ